กรเวกเร็วตโ้เลยอ้าเร็วๆยัท้าลูกยันท้าตบตบับครบตึ๊บโเลยย่ยมากอ้ายันท้าลูกยันท้าเลยอ่ากลังกาจะได้แข็งแรงอายกขาลูกเต็มยกขาลูกเต็มเลยเออเย่ยมเอ้าแซมแล้วลูกแซมเออเออย่ยมาก อาตบมือแท๊บแท๊บอามาตึ๊บขาตึ๊บ